ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่าเอกภพหรือจักรวาลของเรากำลังขยายตัวด้วยอัตราเร่ง แต่ก็ยังมีทัศนะที่ขัดแย้งกันอยู่ในเรื่องของค่าคงที่ฮับเบิลหรือตัวเลขที่บ่งชี้อัตราการขยายตัวดังกล่าวว่าควรจะเป็นเท่าใดกันแน่ อย่างไรก็ตามในระหว่างการตรวจสอบเพื่อหาค่าคงที่ฮับเบิลที่ถูกต้องอยู่นี้ ทีมนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนของสหรัฐก็ได้พบความผิดปกติบางอย่างซึ่งก็บ่งชี้ว่ากลไกของเอกภพนี้ไม่ได้เดินหน้าผลักดันให้เกิดการขยายตัวของที่ว่าง รวมทั้งผลักดันการเติบโตของเส้นใยจักรวาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีพลังงานลึกลับบางอย่างที่คอยฉุดรั้งขัดขวางกระบวนการดังกล่าวอยู่ด้วยค่ะ และมีการตีพิมพ์ผลวิจัยข้างต้นลงในวารสาร Physical Review Letter ฉบับล่าสุด โดยดอกเตอร์เหวียนนันมิน ผู้นำทีมนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมิชิแกนกล่าวอธิบายว่าเอกภพนั้นประกอบไปด้วยสสารที่รวมตัวกันเป็นดาราจักรและโครงสร้างขนาดใหญ่อย่างเส้นใยจักรวาล ทั้งยังเต็มไปด้วยที่ว่างหรือห้วงอวกาศที่กำลังขยายตัวกว้างขึ้นทุกทีจนทำให้ดาราจักรต่างๆแยกห่างออกจากกันมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะเห็นได้ว่ากลไกการก่อตัวและรวมตัวของวัตถุอวกาศที่น่าจะกระจัดกระจายกันออกไปหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยความโน้มถ่วงจากสสารมืด ซึ่งสวนทางกับการขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้งของห้วงอวกาศที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานลึกลับ ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่าพลังงานมืด หากเราย้อนตรวจสอบโครงสร้างของเอกภพในอดีต โดยดูว่าวัตถุอวกาศมาจับกลุ่มรวมตัวกันและขยายขนาดใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นเส้นใยจักรวาลได้อย่างไร ตลอดช่วงเวลากว่าหมื่นล้านปีที่ผ่านมานี้เราก็จะทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างความโน้มถ่วงกับพลังงานมืดที่ส่งผลต่อวิวัฒนาการของเอกภพ ดอกเตอร์เหวียนกล่าว ทีมผู้วิจัยก็ได้ใช้ข้อมูลจากปรากฏการณ์คลื่นความโน้มถ่วงและเลนส์ความโน้มถ่วงเพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปมาของโครงสร้างเอกภพในอดีต โดยได้เทียบกับแบบจำลองความสอดคล้องทางจักรวาลวิทยาแลมดา ซี ดี เอ็ม ชนิดแบนราบ ซึ่งก็เป็นแบบจำลองมาตรฐานที่ผ่านการปรับค่าพารามิเตอร์บางตัวเพื่ออธิบายวิวัฒนาการของเอกภพนับแต่เหตุการณ์บิ๊กแบงเป็นต้นมา ผลปรากฏว่าโครงสร้างของเส้นใยจักรวาลในอดีตนั้น มีอัตราการเติบโตช้ากว่าที่แบบจำลองมาตรฐานแลมดา ซี ดี เอ็ม ชนิดแบนราบได้ทำนายเอาไว้มาก ซึ่งก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงบางสิ่งที่คอยขัดขวางและยับยั้งไม่ให้เส้นใยจักรวาลเติบโตขยายขนาดได้อย่างเต็มที่ค่ะ หากผลวิจัยนี้ถูกต้องนักฟิสิกส์ก็จะสามารถคลี่คลายความขัดแย้งฮับเบิลซึ่งเป็นปัญหาจากผลการตรวจวัดค่าคงที่ฮับเบิลที่ไม่ตรงกันได้อย่างสำเร็จ เพราะความคลาดเคลื่อนนี้อาจมาจากปัจจัยที่ยับยั้งการเติบโตของโครงสร้างเอกภพก็เป็นไปได้ ทั้งนี้การสำรวจสัญญาณไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพหรือ ซี เอ็ม บี ก็ได้ชี้ว่าค่าคงที่ฮับเบิลอยู่ที่ราว หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซก ส่วนค่าคงที่ฮับเบิลใหม่ที่เพิ่งวัดได้จากความสว่างของดาวแปรแสงเมื่อไม่กี่ปีก่อน ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซก และล่าสุดกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บก็สามารถวัดค่าคงที่ฮับเบิลได้ที่ หกสิบแปด กิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซกได้ค่ะ และถ้าจะหาว่าจักรวาลของเราขยายตัวไปมากเพียงใดแล้วล่ะก็ ก็คงมีอีกหนึ่งวิธีที่บ่งบอกอัตราการขยายตัวของเอกภพ นั่นก็คือภาพซูเปอร์โนวาที่ฉายซ้ำห้าครั้ง หนึ่งในคำถามสำคัญซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์ยุคปัจจุบันได้แก่เรื่องของค่าคงที่ฮับเบิลหรืออัตราการขยายตัวของเอกภพ ซึ่งเชื่อกันว่ากำลังเพิ่มพูนอย่างรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่อัตราการขยายตัวนี้ควรจะเป็นเท่าใดกันแน่ ปัญหาดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเพราะผลการตรวจวัดค่าคงที่ฮับเบิลซึ่งได้จากเทคนิคและวิธีต่างๆนั้นไม่เท่ากัน ซ้ำร้ายผลที่ได้ยังห่างไกลกันมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ จึงทำให้เกิดภาวะวิกฤตของวิชาจักรวาลวิทยาที่เรียกว่าความขัดแย้งฮับเบิล ซึ่งก็วัดด้วยความสว่างของดาวแปรแสงและซูเปอร์โนวาที่อยู่ใกล้โลก กับค่าคงที่ฮับเบิลเดิม ซึ่งวัดได้จากการแผ่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพหรือ ซี เอ็ม บี จากห้วงอวกาศลึก ด้วยเหตุนี้เองนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จำนวนไม่น้อยจึงได้พยายามลองหาวิธีทางเลือก เพื่อนำมาวัดค่าคงที่ฮับเบิลให้ได้อย่างแม่นยำอีกครั้ง ซึ่งก็อาจเป็นหลักฐานที่ใช้ตัดสินยืนยันได้ว่าค่าคงที่ในความขัดแย้งฮับเบิลตัวไหนที่มีความถูกต้องใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด รายงานวิจัยที่ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Science และ The Astrophysical Journal เมื่อไม่นานมานี้ได้เผยถึงผลงานของดอกเตอร์แบรด ทักเกอร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย และดอกเตอร์แพทริก เคลลี่จากมหาวิทยาลัยมินนิโซตาของสหรัฐ ซึ่งทั้งสองก็ได้ใช้วิธีการใหม่ตรวจวัดค่าคงที่ฮับเบิล โดยพวกเขาก็ได้ศึกษาจากภาพเหตุการณ์ซูเปอร์โนวาประหลาดที่ฉายซ้ำให้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้เห็นถึง ห้า ครั้ง ดอกเตอร์ทักเกอร์เองก็ได้ระบุในบทความของเขาที่ตีพิมพ์บนเว็บไซต์ The Conversation ว่าพวกเขานั้นก็ได้ศึกษาเหตุการณ์ที่ดาวฤกษ์สิ้นอายุขัยและระเบิดออกอย่างรุนแรงครั้งหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ซูเปอร์โนวานี้มีชื่อว่าซูเปอร์โนวาเรปส์ดาวแสงสว่างจากการระเบิดซูเปอร์โนวาดังกล่าวนั้นไม่ได้ปรากฏให้เห็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ดันเกิดเป็นภาพซ้ำซ้อนในห้วงอวกาศให้กล้องฮับเบิลจับภาพได้ถึง ห้า ครั้งในเฟรมเดียว ซึ่งก็เป็นผลจากปรากฏการณ์เลนส์ความโน้มถ่วงนั่นเองค่ะ เมื่อแสงเดินทางเฉียดเข้าใกล้หลุมดำหรือกาแล็กซี่มวลมหาศาล ลำแสงก็จะถูกความโน้มถ่วงบิดให้โค้งงอ จนทำให้ภาพของวัตถุในฉากหลังที่ปรากฏต่อสายตาผู้สังเกตการดูขยายใหญ่ขึ้นเหมือนมองผ่านเลนส์ อีกทั้งภาพยังมีลักษณะบิดเบี้ยวเป็นวงแหวนหรือปรากฏขึ้นซ้ำหลายภาพในเฟรมเดียวได้ด้วย การเกิดภาพที่ปรากฏขึ้นซ้ำซ้อนแบบนี้เป็นเพราะแสงจากซูเปอร์โนวาที่แผ่ออกไปทุกทิศทางในจักรวาล ได้เดินทางมาถึงอุปกรณ์รับภาพด้วยเส้นทางที่แตกต่างกัน รวมทั้งได้ใช้เวลาเดินทางมาถึงแบบช้าเร็วไม่เท่ากันอีกด้วยนั่นเองค่ะ เปรียบเสมือนรถไฟห้าขบวนที่เดินทางออกจากสถานีเดียวกันแต่ใช้เส้นทางต่างกัน เช่นบางขบวนแล่นผ่านเทือกเขา บางก็เลียบชายฝั่งทะเลหรือว่าแล่นผ่านตัวเมือง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะมาถึงสถานีปลายทางเดียวกันในเวลาที่ต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ความแตกต่างในการเดินทางของลำแสงเหล่านี้สามารถจะนำมาใช้วัดอัตราการขยายตัวของเอกภพได้ โดยจะใช้วิธีดั้งเดิมที่เรียกว่าเทียนมาตรฐาน ซึ่งใช้ความสว่างที่แท้จริงของดาวแปรแสงเซฟีดหรือค่าความสว่างของซูเปอร์โนวาอันเปรียบเสมือนแสงเทียนในห้วงจักรวาลที่มืดมิด มาเป็นหมุดหมายสำหรับการวัดระยะทางในห้วงอวกาศ เทคนิคเทียนมาตรฐานนี้ได้ใช้หลักการเดียวกับสิ่งที่เราเห็นเมื่อมองดูแสงไฟริมทางหลวง โดยความสว่างของแสงไฟนั้นก็จะสัมพันธ์กับระยะห่างระหว่างผู้สังเกตการณ์กับเสาไฟ ซึ่งแล้วแต่ว่าเสาไฟนั้นจะอยู่ใกล้ตัวเราจนดูสว่างจ้า หรือแสงดูมืดมัวลงเมื่อเสาไฟตั้งอยู่ไกลออกไป เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เอ็ดวิน ฮับเบิล นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน เขาได้ใช้ความสว่างของดาวแปรแสงเซฟีดในกาแล็กซีอื่นมาคำนวณหาระยะทางในห้วงอวกาศได้ และในเวลาต่อมาวิธีนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้วัดอัตราการขยายตัวของเอกภพ ซึ่งก็เป็นที่มาของค่าคงที่ฮับเบิลนั่นเองค่ะ ผลการวัดค่าคงที่ฮับเบิลจากความสว่างของภาพซูเปอร์โนวาที่ปรากฏซ้ำกันถึง ห้า ครั้ง โดยทีมดอกเตอร์ทักเกอร์และดอกเตอร์เคลลี่พบว่าได้ผลใกล้เคียงกับค่าดั้งเดิมที่วัดจากการแผ่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ แม้ตำแหน่งที่ตั้งของซูเปอร์โนวาและวิธีการตรวจวัดของพวกเขาทั้งสองคนนั้น จะคล้ายคลึงกับของทีมนักดาราศาสตร์ผู้วัดค่าคงที่ฮับเบิลใหม่ได้สูงกว่าก็ตาม ดอกเตอร์ทักเกอร์ได้กล่าวสรุปว่าค่าคงที่ฮับเบิลที่ทีมของเขาวัดได้ ยังคงต้องผ่านการตรวจสอบอีกหลายขั้นตอนเลยทีเดียว เพื่อให้แน่ใจว่ามีความถูกต้องแม่นยำมากน้อยเพียงใด ส่วนวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์นั้นก็ยังต้องทำการทดลองเพิ่มเติมอีกมากมายเลยทีเดียว ก่อนจะหาข้อสรุปที่แน่นอนว่าด้วยค่าคงที่ฮับเบิลที่ถูกต้องได้ และหากเราคิดในอีกแง่หนึ่งว่าห้วงจักรวาลขยายตัวอาจเป็นเพียงภาพลวงตาล่ะ แล้วนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกจะทำอย่างไร หากได้ทราบว่าความรู้ที่ยึดถือและวิจัยพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานอาจไม่เป็นความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแนวคิดพื้นฐานทางจักรวาลวิทยาที่ว่า เอกภพขยายตัวด้วยอัตราเร่ง ซึ่งก็อาจเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ในอดีตนักวิทยาศาสตร์ทราบได้ว่าห้วงจักรวาลมีการขยายตัวกว้างใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากพวกเขาได้สังเกตพบว่าความยาวคลื่นแสงที่มาจากดวงดาวและกาแล็กซีที่ห่างไกล ได้มีภาวะเรดชิฟต์ หรือการเลื่อนของสเปกตรัมไปทางแสงสีแดงที่มีความยาวคลื่นมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งแสงจากดาราจักรเลื่อนเข้าใกล้ย่านสีแดงมากขึ้นเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่ายิ่งอยู่ห่างไกลออกไปจากเรามากขึ้นเท่านั้น ซึ่งแสดงถึงการที่ห้วงจักรวาลกำลังขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้ง แต่อย่างไรก็ตามการระบุถึงอัตราการขยายตัวของห้วงจักรวาลที่แน่ชัดยังคงเป็นปัญหาอยู่ค่ะ โดยล่าสุดนักวิทยาศาสตร์พบการขยายตัวเพิ่มในอัตราที่เร็วขึ้นทุกขณะ หรือที่เรามักได้ยินคำกล่าวว่า เอกภพขยายตัวด้วยอัตราเร่งนั่นเอง ซึ่งตัวเลขสำคัญนี้นักวิทยาศาสตร์ถือว่าเป็นค่าคงที่ของจักรวาล โดยได้ใช้ตัวอักษรกรีกแลมดาเป็นสัญลักษณ์แทนค่าดังกล่าว ทว่าค่าคงที่ของจักรวาลที่ทฤษฎีฟิสิกส์อนุภาคได้ทำนายไว้ กับค่าที่ได้จากการสังเกตห้วงอวกาศของจริงนั้น มีความแตกต่างกันอย่างมหาศาลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ อันดับขนาดหรือแมกนิจูด จึงทำให้เกิดปัญหาที่สร้างความตึงเครียดขัดแย้งในแวดวงผู้ศึกษาจักรวาลวิทยาว่า ควรจะยึดถือค่าคงที่ของจักรวาลตามแนวทางใดกันแน่ ด้วยเหตุนี้ศาสตราจารย์ลอมไรเซอร์จึงได้เสนอมุมมองใหม่และทางออกต่อปัญหาดังกล่าว โดยเขาได้ทดลองเปลี่ยนรูปแบบการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ซึ่งอยู่เบื้องหลังกฎฟิสิกส์ที่กำหนดควบคุมค่าคงที่ของจักรวาล การตีความทางคณิตศาสตร์แนวใหม่ของศาสตราจารย์ลอมไรเซอร์ ก็แสดงให้เห็นว่าห้วงจักรวาลนั้นแบนราบและคงตัวอยู่นิ่ง เหมือนกับที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยทำนายเอาไว้ โดยจักรวาลไม่ได้ขยายตัวกว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างที่นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่เข้าใจกันมาแต่อย่างใด ส่วนสาเหตุที่ทำให้เรามองเห็นภาพลวงตาว่าจักรวาลขยายตัวนั้น ศาสตราจารย์ลอมไรเซอร์อธิบายว่าเป็นเพราะความผันผวนที่เกิดขึ้นในสนามอนุภาคท่ามกลางห้วงปริภูมิเวลา โดยจักรวาลนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงของอนุภาคต่างๆที่เกิดขึ้นและสลายตัวไปอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมวลของอนุภาคที่ผันผวนไปมาในสนามแห่งนี้เองเป็นตัวการทำให้ภาวะเรดชิฟต์และค่าคงที่ของจักรวาลดูเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แนวคิดใหม่ดังกล่าวยังอาจจะช่วยไขปริศนาเรื่องสสารและพลังงานมืดด้วย เพราะความผันผวนในสนามอนุภาคของห้วงจักรวาลนี้เองที่ทำให้ดูเหมือนกับว่ามีพลังงานมืดซึ่งคอยผลักดันให้จักรวาลขยายตัวด้วยอัตราเร่ง ทั้งที่จริงแล้วปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นผลมาจากความเปลี่ยนแปลงของมวลอนุภาคในช่วงเวลายุคหลังของจักรวาล พลังงานมืดไม่จำเป็นจะต้องมีอยู่ในหลักการทางฟิสิกส์เลย ศาสตราจารย์ลอมไรเซอร์ได้กล่าวสรุป
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว